สวัสดีครับผมอยู่นี้อยู่กับผม Console Hub เช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งานแอป PS App นะครับหรือว่า PS Remote Play นะครับซึ่งจะทำให้เราสามารถเล่นเกม PS5 หรือว่า PS4 เนี่ยนอกบ้านได้นะครับผมโดยการ stream ภาพจากเครื่องเล่นเกมของเรานะครับไปที่มือถือหรือว่าแท็บเล็ตนะครับผมซึ่ง มันไม่ได้เป็นการลงเกมในเครื่องนะครับต้องย้ำอีกทีหนึ่งมันเป็นการแค่เอาภาพจากเครื่อง ไปแสดงบนมือถือนะครับผมได้รับ Input กลับมาเนาะ ซึ่ง ก่อนที่จะเข้าเรื่องเนี่ยผมก็ขอบอกก่อนว่า สิ่งที่เราต้องมีก่อนนะครับผมก็คือ device ที่เราจะใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือว่าเป็นแท็บเล็ตนะครับผมโหลดแอปชื่อว่าตัวนี้มานะครับ PS Remote Play นะครับผม พิมพ์ไปใน Store แล้วก็เจอนะครับมีทาง iOS และ Android เนาะ กับ PS App นะครับผมให้ลงชื่อเข้าใช้ใน PS App ก่อนนะ แล้วก็ลง ใน PS Remote Play เนี่ยจะ เห็นโดยอัตโนมัติเลยนะครับว่าเราอยู่ ID ไหนเนาะ อย่างแรกก็มา แนะนำกันก่อนนะครับขั้นแรกก็คือการเชื่อมจอยนะครับ เชื่อมจอยระหว่าง จอย PS กับ iPad นะครับอันนี้ผมจะใช้ iPad เนาะเพราะว่า มือถือผมถ่ายอยู่นะครับ เรามา ไปกันแบบเร็วๆเลยในเรื่องการเชื่อมจอย PS เนี่ยการเชื่อมนะครับกดปุ่มนี้นะครับปุ่ม Capture นะครับกับปุ่ม PS พร้อมกันนะ กดจนกว่าจะมีไฟกระพริบนะครับเห็นไหมมีไฟกระพริบละ เราก็มาดูในไอ้บลูทูธเครื่องนะครับ จะมีชื่อขึ้นว่า นี่ผมเชื่อมต่อไปแล้วเนาะเดี๋ยวผมขอไปลบก่อนสักครู่นะครับ นะครับจะมีชื่อขึ้นเลยนะครับไอ้ DualSense Wireless Controller นะครับ ตามนี้ครับแล้วก็ กดเชื่อมต่อเลยนะ แล้วก็รอนะครับ ต่อละ ถ้าเชื่อมต่อครั้งแรกเนี่ยจะมีถามว่าจะจับคู่หรือเปล่าแล้วก็กดจับคู่ไปนะครับ ซึ่งแต่ว่าถ้าเป็นบน Android เนี่ยผมบอกไว้ก่อนว่ามันจะเขียนแค่ว่า Wireless Controller นะครับผมซึ่งมันจะไม่เห็นเป็นจอย DualSense นะ อันนี้เป็นการเชื่อมจอยของ PS5 กับ iPad นะครับหรือว่า Android ก็ทำวิธีเดียวกันนะครับ ต่อไปเราปิดจอยก่อน ต่อไปที่หรือว่า จอย Xbox ก็สามารถใช้ได้นะครับจอย Xbox จอย Switch สามารถใช้ได้แต่ ใช้ได้กับบน iOS เท่านั้นนะ ถ้าเป็น Android เนี่ยมันจะสามารถ บน Android เนี่ยมันไม่ให้เราใช้จอยอื่นนะครับใน PS App นะเราต้องไปโหลดถ้าอยากใช้จอยอื่นเนี่ยต้องไปโหลดชื่อ PS Play ครับซึ่งเป็นแอป Third Party เนาะ แต่แอป Official ของมันเนี่ยจะไม่ให้ใช้จอยอื่นเลยนะครับบน Android บน iOS ก็เหมือนกันนะแต่ว่าเรามีวิธีหลีกเลี่ยงหรือว่ามีเทคนิคหลีกเลี่ยงได้นะครับ เราเรามาดูจอย Xbox ครับ Xbox ง่ายเลยเชื่อมต่อ ก็แค่กดปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม pairing นะบนจอย ก็กดเลยครับ กดค้างไว้สักแป๊บนะครับ ให้ไฟมันกระพริบไฟกระพริบละ พอไฟกระพริบแล้วเนี่ย ก็ไปดูที่อุปกรณ์นะครับ ก็จะขึ้นเลย Xbox Wireless Controller นะครับผม แล้วก็กดเชื่อมต่อเลย พอเชื่อมปุ๊บขึ้นจับคู่ก็จับคู่เลยครับ ถ้าเชื่อมได้แล้วไฟมันจะไม่กระพริบแล้วนะครับ เห็นไหมอันนี้ต่อ2จอยพร้อมกันเลยนะ ไวบลูทูธ5 ตั้งแต่บลูทูธ 5.1 มาเนี่ยมันต่อหลายอุปกรณ์ได้พร้อมกันนะครับ ต่อหูฟังพร้อมกันไปก็ใช้ได้นะครับ ผมขอยกเลิกการเชื่อมต่อ ก็ต่อไปจะเป็นการแนะนำต่อบลูทูธนะครับ บลูทูธกับจอยสวิตช์เนาะ จอยสวิตช์ก็ใช้ได้นะครับ ผมปิดจอยพวกนี้ก่อน ต่อมานะครับ ต่อมาจะเป็นการเชื่อมต่อจอยสวิตช์นะครับ Nintendo Switch อันนี้ผมใช้จอยของ Omlet เนาะ มันอันใหญ่ดีนะครับ แล้วก็จอยสวิตช์เนี่ยก็มีปุ่ม pairing กันนะครับ ปุ่มนี้นะ กดค้างไว้เลยครับ พอไฟวิ่งนะครับ พอมันเข้าโหมด pairing มันไฟจะวิ่งอย่างนี้นะ ครับ แล้วก็มาดูที่ iPad นะครับ ดูที่ iPad จะเห็นว่ามันจะขึ้นจอยคอน L กับ R นะครับ 2 อันนะ เพราะมันแยกข้างกันนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อทั้งคู่เลย เชื่อมทีละข้างก็ได้นะครับ เชื่อมได้ละ เสียงต่างๆมาครบนะครับเพื่อนๆมาแล้วจอย ที่สำคัญเราสามารถเชื่อมต่อปาร์ตี้ได้ด้วยนะ สมมติเราอยากจะเข้าตี้ใช่ไหมครับ เราก็จอยปาร์ตี้ไปแล้วกดเปิดไมค์ตรงนี้เลยนะครับ เปิดมันจะใช้ไมค์จากเครื่องเลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆใช้หูฟังก็ไมค์หูฟังเนาะ ผมเบาเสียงนิดนึง ดูไหม ดูว่ามันจะ delay แค่ไหนนะครับ จริงๆแล้วผมเล่นมาตลอดนะ ก็ไม่ delay แบบโอ้โหเล่นขนาดเล่นไม่ได้นะครับ ประมาณเสี้ยววิครับ เดี๋ยวเอานี้จอก่อน เพื่อนจะได้เห็นชัดๆ นะครับ กดก็คืออันนี้ 4G นะ อย่างที่บอกไปครับ กดก็คือไปเลย นะครับ กด play ก็คือไปเลย เนี่ยกดติด perfect ตลอดนะครับ อันนี้คือ 4G นะ ตาย เห็นว่ามันไม่ delay เลยครับ แทบจะไม่ delay เลย อันนี้ต้องบอกเพื่อนๆว่าขึ้นอยู่กับ connection นะครับ ถ้าเป็นแบบ 4G plus อย่างเงี้ย 4G ที่มีตัวบวกครับ มันก็จะแรงหน่อย แต่ว่าถ้ามันเป็น 4G ธรรมดาเนี่ย อาจจะมีบ้างนะครับที่กระตุก เห็นไหมครับ ลื่นๆนะครับ ถ้าเป็น Wi-Fi แบบที่บ้านวงแลนเดียวกันเนี่ยมันลื่นกว่านี้อีกนะครับ ตาย ครับผมก็ เนี่ยครับแทบจะไม่ดีเลยเลยนะกดก็คือไปเลยนะครับ อันนี้ย้ำให้ดูอีกทีนึงว่า เป็น Wi-Fi มาจาก 4G นะครับผมปล่อยมาจาก วิสิต 5G ปล่อยมาจากมือถือครับมือถือเดี๋ยวนี้ก็ตั้งให้มันเป็น 5G ได้นะครับ การส่งผ่านข้อมูลมันก็จะไวกว่าเนาะ แล้วก็ออกกดได้เหมือนเล่นในเครื่องทุกอย่างครับ ปิดเกม ก็นี่ครับการใช้งาน Remote Play นะครับเบื้องต้นก็มีเท่านี้ซึ่ง ผมก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่ามันก็มีข้อจำกัดอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องความแรงอินเทอร์เน็ตนะครับ เครื่องของเราเนี่ยที่ตั้งอยู่ที่บ้านนะครับ PS5 เนี่ยก็ต้องเปิดตลอดเวลานะครับดังนั้นเราก็ต้องบอกคนที่บ้านด้วยนะครับว่า เฮ้ยเราจะใช้ Remote Play นะอย่ามาปิดเครื่องนะครับเพราะว่า เดี๋ยวโดนชักปลั๊กแล้วก็จะ เรื่องใหญ่นะครับ ต่อมาก็เรื่องความเร็วนะครับความเร็วอินเทอร์เน็ตเนี่ยที่ผมแนะนำนะ สำหรับที่บ้านนะอัปโหลดเนี่ยขอให้100เมกขึ้นนะครับอัปโหลดนะ ส่วนที่มือถือเนี่ยแล้วก็ต่อสายแลนด้วยนะครับผมลืมบอกไป ว่าเครื่องเนี่ยควรจะต่อสายแลนนะครับไม่ควรใช้ Wi-Fi เนาะถ้าจะเล่น Remote Play ต่อมาก็คือ เรื่องของ เน็ตมือถือนะครับที่ผมใช้เนี่ย ใน มือถือเนี่ยเป็นเน็ต30 เมกของ AIS นะครับซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่เครือข่ายด้วยเนาะว่าที่ไหนแบบบ้าน แต่ละพื้นที่มันก็เร็วไม่เท่ากันนะครับเราก็ต้องดูว่าแถวนั้นแถวที่บ้านเราอันไหนมันเร็วอันไหนมันเสถียรนะครับ ถ้ามันไม่เสถียรนิดนึงเนี่ยมันก็จะหลุดละนะครับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับการแนะนำ Remote Play เนาะเดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยผมจะมาแนะนำของ Xbox บ้างนะครับอันนี้ของ PlayStation เนาะ ลืมไปเลยครับอีกอย่างหนึ่งก็คือวิธีการเชื่อมต่อ วิธีการใช้เน็ตมือถือเนาะสำหรับคนที่ใช้เน็ตมือถือ วิธีการใช้เน็ตมือถือนะครับเวลาเรามาอยู่หน้านี้นะ แล้วก็ไปที่ตัวตั้งค่านะครับ จะเห็นว่า ยกขึ้นมาเนาะจะได้เห็นชัด จะเห็นว่ามันจะมีคำว่าอินเทอร์เน็ตมือถืออยู่นะครับ เนี่ยเรากดเข้าไป แล้วก็ตั้งกดติ๊กถูกตรงนี้นะครับ เนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตมือถือตกลง คุณภาพสำหรับการ stream เนี่ยก็แล้วแต่ว่าเน็ตเราแรงเท่าไหร่นะครับ อย่างมาตรฐานในมาตรฐานนี่จะเป็น 720p นะครับ 30 fps 30 fps สูงเนี่ยจะเป็น 1080p 60 fps แต่ว่า bitrate จะน้อยนะครับไอดีที่สุดเนี่ยจะเป็น 1080ขออภัยครับ 1080p 60 fps แต่ว่า bitrate จะค่อนข้างสูงนะครับ ดังนั้นมันจะชัดชัดมากนะครับ แบบเมื่อกี้เลยที่ผมใช้ ก็ต้องมาตั้งตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ คุณภาพนะครับ คุณภาพสำหรับจอมือถือใครที่รองรับ HDR ก็สามารถเปิดได้นะครับ เราสามารถเปิด HDR ได้เลยนะครับ และใครที่ใช้ PS4 นะครับ ตัว Pro นะ จะสามารถเล่นได้ที่ 720p นะครับ จะไม่ได้ 1080p นะ ตัว PS4 นะครับ แล้วก็ตั้งเป็น frame rate สูงนะครับ จะได้ 60 เนาะ มันก็มีเท่านี้นะครับสำหรับการ Remote Play บน PS นะครับ เป็นการเอาภาพจาก PS5 ของเราเนี่ยมาใส่ในมือถือนะครับ ก็สามารถไปเล่นนอกบ้านได้เล่นที่อื่นได้นะครับ สำหรับคนที่แบบไปทำงานแบบผมไปทำงานต่างจังหวัดบ่อยเงี้ยผมก็ใช้บ่อยนะ แบบไปกลับ1วันอย่างเงี้ยครับ จะให้แบกเครื่องไปก็คงไม่ไหวเนาะก็ใช้วิธีนี้เล่นก็ไม่มีปัญหาครับ ก็เล่นได้เรื่อยๆ ก็เล่นเกมจบไปหลายเกมนะครับ เบื้องต้นก็มีเท่านี้ครับ วันนี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Console Hub แล้วก็กด ติดตามช่อง YouTube Console Hub ด้วยเนาะ ยังไงวันนี้ก็สวัสดีครับ